กำหนดการพิธีเจริญชัยมงคลคาถา ลำพูน เนื่องในโอกาสพระครูสิริสุตานุยุตรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ เจ้าอาวาสวัดป่าเหว รองเจ้าคณะอำเภอเมืองลำพูน ผู้อำนวยการวิทยาลัยสงฆ์ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ได้รับพระราชทานเลื่อนชั้นเป็นพระครูสัญญาบัตรเทียบเจ้าคณะอำเภอชั้นพิเศษ วันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ น ณ วิหารวัดป่าเหว ตำบลอุโมงค์ อำเภอเมือง จังหวัดลำพูน เวลา สิบหกจุดสามศูนย์ น พระภิกษุสามเณรคณะศรัทธาประชาชนพร้อมเพียงกันหน้าวิหาร เวลา สิบเจ็ดจุดศูนย์ น พระครูสิริสุตานุยุตเดินทางมาถึงบริเวณขบวนต้อนรับหน้าวิหารวัดป่าเหว และสักการะบูชากูอติครูบาคำอ้ายอภิวโส อดีตเจ้าอาวาสวัดป่าเหว เวลา สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ น จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย กล่าวคำบูชาพระรัตนตรัย เจ้าหน้าที่นำสมาทานเบญจศีล ประธานสงฆ์ในพิธีให้ศีล ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดลำพูน อัญเชิญตราตั้ง ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนอ่านพระบรมโองการโปรดพระราชทานเลื่อนชั้น พระสังฆาธิการ พระสงฆ์เจริญชัยมงคลคาถา ถวายเครื่องสักการะ มหาเถระ นุเถระ ถวายจตุปัจจัยไทยทานแด่พระสงฆ์พิธี ประธานสงฆ์กล่าวคำสัมโมทนียกถา พระครูสิริสุตานุยุตรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์กล่าวอนุโมทนากถา พระสงฆ์อนุโมทนา และร่วมกันแผ่เมตตาเป็นอันเสร็จพิธี วรกิจมหิทธิ สราวุธตติญญา ศูนย์ข่าวภาคเหนือ ยี่สิบสี่ นอร์เทมนิว เชียงใหม่ รายงาน